สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับคุณแจ็ค
สวัสดีครับพี่ตั๊กครับพี่แจ๊คพี่แจ๊คสวัสดีครับ มาวันนี้ก็ อยากจะคุยเรื่องใหม่ๆกันหน่อยนะฮะเพราะว่าที่ร้านลุงหนอเนี่ย
อืม
คือหลังๆเนี่ยพี่แจ็คกับพี่ตั๊กมันเป็นอย่างนี้มันมีกลุ่มลูกค้าที่เขาเหมือนกับว่า เขาก็มีกระเป๋ากล้องอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ว่าเขาอยากจะหาอะไรที่มันเข้าไป protect
อืม
กล้องเขานิดนึง
อืม
ทีนี้ไอ้ร้านลุงหนอเนี่ยนะก็มีสินค้าอีกชนิดหนึ่ง ที่เพื่อนๆรู้จักกันที่เรียกว่า insert insert คืออะไร insert คืออย่างนี้ นะไม่ใช่กระเป๋านะเพื่อนๆไม่ใช่กระเป๋าเขาคือเป็นคล้ายๆว่าวัสดุกันกระแทก
อ๋อ
เพื่อนๆมีกระเป๋าถูกใจชอบใจก็ เอามาใส่แล้วค่อยใส่กระเป๋าอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
อ๋อ
แต่ทีนี้ไอ้ insert ที่ร้านลุงหนอมีหลายไซส์มากพี่แจ็คนะพี่ตั๊กลองดูนะใหญ่สุดนี่คือไซส์
ครับ
L นะครับเบ้อเริ่มเลยก็แล้วแต่ขนาดกระเป๋าลูกค้านะฮะ
อืม
แล้วก็ไซส์เล็ก อันนี้น่ารักมาก หวานแหววพี่แจ็คดู
อืม
เหมาะกับลุง
บอก
<laughs>
มีหลายสีนะฮะตัวนี้มีหลายสีมากนะครับทีนี้ประเด็นที่คุยวันนี้ เพื่อนๆเห็นที่กล้องอยู่จะเห็นว่า เห็นไหม
อะไรเนี่ย
<laughs> มันมีประเด็นงี้พี่แจ็ค ผมอะขายของที่ร้านแล้วปรากฏว่ามันมีกลุ่มลูกค้าอย่าง กระเป๋าเขาเรียกกระเป๋าเลยพี่ Freitag ใช่ไหม
ใช่
Freitag ที่เป็นผ้าใบกันน้ำเนี่ย เข้ามาซื้อ insert พอสมควรเลยนะ
มาถามหาอินเสิร์ต
มาถามหา insert ทีนี้ไอ้ผมก็คนขายของไอ้เราไม่ได้รู้จักกระเป๋าพวกนี้ไง
อืม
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 ก็ต้อนรับอย่างดีอย่างงู้นอย่างนี้เอาไซส์ L ไซส์อะไรให้เขาก็บอกว่าใส่ไม่ได้
ไม่เข้าใช่ไหมอืม
คุยไปคุยมาปรากฏว่าที่ร้านผมเนี่ยมันมีกระเป๋าของ Billingham
อ่าฮะ
เนี่ยที่
ก็มีสองไซส์
ให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆดู
ใช่ไหมเนี่ยเขียวๆนี้
นี่ถ้าเพื่อนจำไซส์ได้นี่ประมาณไซส์ Hardly Pro นะ
อืม
เล็กๆนี่คือ Hardly Small นะครับ
อืม
ปรากฏว่า มันใส่ Freitag พอดีเลย
พอดี
พอดีเลยและข้างในเขาบุดีมากไงก็กลายเป็นว่าลูกค้าก็หันมาซื้อตัวเนี้ยเข้าไปเสริมในส่วนของกระเป๋า Freitag
อืม ครับ อ๋อก็ดีเลยเนาะ
ผมก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักไอ้ตัว insert ของ Billingham เพราะว่า มันใส่ได้จริงๆนะมันใส่ได้พอดีเด๊ะเลย
อืม
นะครับอันนี้วันนี้เอาพี่ตั๊กกับพี่แจ็คมาช่วยเพราะว่าพี่ตั๊กกับพี่แจ็คก็เล่นกระเป๋า Freitag อยู่นะครับก็เลยจะอยากให้แนะนำเพื่อนๆว่ามีรุ่นไหนบ้างที่แบบมัน match กับไอตัวเคสไอ insert ของ Billingham นะครับ
อืม
อืม
เอาเลยพี่คุยเลยพี่แจ็ค แนะนำเลย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็
เป็นไง
เพิ่งซื้อเลยแหละตัว
เพิ่งซื้อ
Freitag นี่แหละนะก็เป็นเพราะว่าแบบคน
ครับ
เพิ่งโดน
นี้ก่อน
คนนี้ก็
โดนก่อนคนแรกโดนก่อนคนแรกนะครับ
โดนก่อน โดนก่อน
เพิ่งโดนป้ายยา
คุณตั๊กเนี่ย โดนป้ายยาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่โดนก่อนคนแรกเลยครับลุงหนอเรานี่แหละครับ
ลุงเนาะ ไม่หรอกพี่คือเรื่องมันผมตอนนี้2ใบแล้วแต่จำรุ่นไม่ได้นะรุ่นอะไรนะ
Freitag รุ่นไหน Blackness หรือว่า Dexter
เด็กสเตอร์เด็กสเตอร์ของรุ่นเด็กส
เ
Dexter
เตอร์กับรอย
แล้วก็ตัวล่าสุดมีพี่แจ็คเพิ่งโดนล่าสุดครับ
อันนี้รอยครับ
ลอยนะครับคือประเด็นที่เห็นครั้งแรกเราน่าจะอารมณ์เดียวกัน
ใช่
มันอเนกประสงค์
ใช่
ใส่กล้องถ่ายรูปได้
อืมใช่
นี่แหละเป็นหลัก
ไม่ต้องทะนุถนอม
แล้วก็ที่สำคัญคือมันกันน้ำได้ด้วยเพราะมันเป็นผ้าใบกันน้ำ
ลุยได้เลยนะครับยกตัวอย่างพี่แจ็คซื้อลอยมาเป็นไงพี่
อ่า ครับ ก็คือเบื้องต้นจุดประสงค์ก่อนคือผมต้องหาครับคือผมมีกระเป๋ากล้องอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นตัว Willingham
ครับ
ตัว Harley Small หรือว่าจะเป็นตัวโอน่าหนังเ
โอน่า
ครับ
ยอะแยะหมดทีนี้บางครั้งแล้วก็อยากจะมีเปลี่ยนอารมณ์ใช่ไหมเปลี่ยนคอลเลกชันตามแฟชั่นอย่างเงี้ย
ครับ
หน้าฝนด้วยตอนนี้
พอหน้าฝนปุ๊บก็เอาละสิหน้าฝน แบบหนักๆอย่างเงี้ย
ครับ
จะมีอะไรบ้างก็เผอิญมีหลายคนโดนกันเรียบร้อยหมดแล้วคือ Freitag นั่นแหละผมก็เลยไปเดินหามา
ครับ
ก็มาดูอยู่หลายรุ่นเพื่อให้มัน match กับความต้องการของผมเองก็คือว่าผมเองเนี่ยต้องใส่ได้ทั้งกล้อง บวกกับพวก โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
พวก MacBook Pro 13 นิ้วเงี้ย
ครับ
ก็มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ดูไปดูมาหาลายจนเจอก็มาเจอเจ้าใบนี้พอดีคือรอย
ลอยใช่ไหม
ซึ่งพอรอย
กว่าจะเจอนี่เดินพลาดเลยใช่ไหมพี่แจ๊ค
โอ้เดินพลาดเลยหลายสาขาทำอย่างกับเล่นเกม เหมือนเล่นเกมหาโค้ดหาของ
ครับ
ลับต่างๆพวกนี้เก็บ RC ตามสาขานู้นสาขานี้
เก็บ RC ทั่วกรุงทั่วกรุง
ก็มาเจออยู่สาขาหนึ่งว่ารอยนี่แหละบวกกับ ลายเนี้ยชอบพอดี
อืม
เสร็จแล้วเผอิญ เห็นลุงหนอก่อนที่เขาโดนก่อนแล้วเนี่ยเขาใส่
ก่อนแล้ว
insert ของ Billingham มันเข้าพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ถ้างั้นพี่โดนแน่แน่
อะไรเงี้ยโดนเลยเนี่ยโดนอีกเยอะ
โดนเยอะใช่ไหม ทีนี้เรามาลองดูกันอย่างลอยเนี่ยนะฮะเขาจะใส่ insert ของ Billingham Hartley Pro ได้
ครับ
นะ Hartley Pro เนี่ยพอดีเดะเลยพี่นะครับไอ้ไซส์ Hartley Pro เนี่ยนะฮะเพื่อนๆต้องถามพี่ตั๊กและเขาชำนาญ
อืม
เขาเข้ากับ Freitag รุ่นไหนได้บ้าง
ฮาริโปฮาริโปเข้ากับรอยได้
นะฮะ
รอยได้
ลอยได้ใช่ไหมลองเทียบดูพี่แจ็คเทียบดู
ลองเทียบกันนะ
นะ
ขนาด
ตามขนาดเขานี่ได้เลย
เดี๋ยวดูดิ ปึ๊บ สบายเหลือ
นั่นได้เลยนะครับ
ใช่
ๆรอย Harley Pro เหลือๆครับ
ลอยใช่ ไหม Harley Pro แล้วก็ถัดมาอันนี้ก็ได้อยู่นะพี่
อันนี้ได้ไหม
อันนี้
อันนี้เข้าอะไรนะ
อันนี้ Surfside
Surfside 6
อ๋อ Surfside
Surfside six นี่
Surfside Six ใช่ไหมลุงหนอยังไม่ค่อยแม่นใจนะแต่ว่าเผื่อเป
นี่อันนี้
็นไอเดียเพื่อน
นี่อันนี้ใส่อยู่แล้วของ
ใส่อยู่แล้วด้วยของพี่พงษ์
อีกหนึ่งท่านโดนไปก่อนหน้านี้เหมือนกัน
ๆฮะ
พอดีเป๊ะเลย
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 Harley Pro เหมือนกันนะครับแล้วก็ล่าสุด นี่เดี๋ยวพิเศษนิดหนึ่งที่พี่ตั๊กเขาครับ
ได้
พี่ตั๊กก็ล่าสุดเหมือนกันมั้งพี่แจ็ค
ล่าสุด
ใช่
<laughs> ล่าสุดเดี๋ยวของพี่ตั๊กลองยกมาดูนะครับ
อันนี้
นี่เลยเห็นไหม
รักเน็ต
Darknet
แบล็กเน็ตนี่
Darknet ใช่ไหม
สบาย
เทียบนะเหลืองหนอเทียบให้ดู
ใส่เข้าไปเลยสิ
อันนี้เป็นของฮาริโปนะครับ
F12
ฟ้าบเข้าไป นะครับ พอดีเลย
ใส่เสร็จ กล้องใส่ด้วย
ก็
กล้องได้ด้วย
คอมกิฟไปเลย หลวมๆเหลืออีก
โอ้โหใส่แบบกันเหลือๆเลย
เลนอีกหนึ่ง
นี่ tele
นะ
ช่อง
ใส่ได้เลยนะพี่ตั๊ก tele ใส่ได้เลยนะ
ได้นะได้นะ
โอ้โหสบายเลยอ่ะ
นะคืออย่างน้อยๆไอ้ตัว insert มันก็ช่วยป้องกันอุปกรณ์กล้องนะครับมีส่วนหนึ่งในการกระแทกได้ดี
ใช่ แล้วก็ตัวนี้ก็กันน้ำข้างนอกอีก
ก็ เป็นไอเดียที่ดีนะพี่แจ็คเพราะว่า
ใช่
กระเป๋าพวกนี้คือเห็นพี่ตั๊กเขาบอกว่าใส่คือเขาของจริงเขาไม่มี insert นะเขาจะแฟบๆ
ไม่มี
ใช่ใช่คือพูดง่ายเรามาประยุกต์ใช้
เขาเป็นผ้าใบแฟบๆเพราะ
อืมประยุกต์ใช้ดีกว่า
นี่แหละแล้วมันก็ค่อนข้างจะ work ลงตัวนะจริงๆตรงนี้ก็ได้ไอเดียจากลูกค้าแหละเพราะว่าเขาเข้ามาผมที่แรกผมบอกเลยพี่แจ็คผมบอกเลยผมไม่รู้หรอก
ใช่
จนลูกค้าเขาหันมาว่าพี่อันนี้กระเป๋าอะไรบอกเขา Billingham insert แยกได้นะบอกได้ครับพี่เขาเลยมาใส่
อืม อืม
ก็เลยเป็นไอเดียคลิปนี้ขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
อ๋อ
แต่แจงฮับที่ small นี้ก็ใส่ได้นะมันจะมีไซส์ของ Freitag ที่เป็น
ฮาวายฮาวาย
ฮาวาเล็กๆได้
ใช่เล็ก
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ได้
แต่พวกนี้ผมก็ว่า small ก็ใส่ได้นะมันก็เหลือพื้นที่
ก็ใส่ได้ครับก็คือเหลือพื้นที่ไว้ใส่อย่างอื่นได้อีก
สลับได้เลย
คือพูดง่ายแล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้
นี่เลยครับเพื่อนๆเพราะจริงๆแล้วเรื่องกระเป๋ากล้องเนี่ย บอกไงดีพี่แจ็คต้องคุยลักษณะว่าถ้าจะเอา มาหา insert ที่ร้านเนี่ย
ก็มาหาตรงนี้ได้เลย
ได้เลยจริงๆแล้วก็สมควรจะเอากระเป๋ามาด้วย
จะได้มาลอง
อืมมาเทียบ
มันก็ได้มาเทียบเพราะการที่สายตาบางทีมันลำบาก
ใช่
อะไรแบบนี้ผมก็พยายามจะคุยลูกค้าว่าเอานะเอามาเถอะเอามาเทียบให้มันถูกใจดีกว่าเพราะลักษณะการใช้งานมันก็แตกต่างไปทีนี้ถามว่า
ใช่
จำเป็นไหม ว่าเจาะจงจะต้องเป็นของ
จำเป็นหมายถึง
Freitag อย่างเดียว
ไม่จำเป็นต้องเป็น
ไม่จำเป็นหรอกจริงๆเนี่ยผมก็มีกระเป๋าหนังที่บ้านนี่หนึ่งใบมันเป็นใส่โน้ตบุ๊กคือผมเป็นคนบ้าชอบซื้อกระเป๋าแบบหลากหลาย
ไม่จำเป็น ครับ ฮะ
มีหนังอยู่หลายใบแล้วอีกใบหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็เป็นอีกของคนไทยอีกยี่ห้อที่ดีไซน์สวย
ฮะ
ผมก็เลยบอกถ้ามันมี insert แบบนี้มาก็ใส่ได้
ก็ใส่ได้
ขึ้นอยู่กับความหนาของตัวกระเป๋า
ครับ
ซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่ insert มันจะหนาประมาณ3นิ้วกว่าๆ
อืม
ซึ่งถ้า3นิ้วกว่าๆปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดกระเป๋าของใครเนี่ยที่ความหนาของกระเป๋าเนี่ยด้านข้างด้านนี้นะครับ
ด้านข้าง เข้าด้วยกันได้
4นิ้วปุ๊บนี่นะ insert ใส่ได้สบายฉะนั้นก็ประยุกต์ใช้ได้เลยว่า คุณมีกระเป๋าแบบไหนก็ได้แล้วอยากจะใส่กล้องได้ด้วยแล้วอยากจะใส่ของอย่างอื่นได้อีก
ครับครับ
ก็เอากระเป๋านั้นมาเทียบกับที่ร้านที่นี่เนาะแล้วก็มาเอา
ฮะ ฮะ
insert ใส่จบ
ใส่ได้เลยจบเลยนะพี่นะได้เลยนะครับเพื่อนๆลองดูทีนี้ก็เป็นไอเดียกันทีมงานเขาแซวมาพี่แจ็คกับพี่ตั๊ก คือลุงหนอไม่ได้จำหน่าย Freitag นะเดี๋ยวจะหาว่า <laughs> Freitag ไม่เกี่ยวนะอันนี้เราคล้ายๆแบบสไตล์ถ้าพูดตรงๆเราก็ชอบด้วยกันสไตล์เดียวกันนะเขาเป็นไอเดียว่า
เราก็โดนปลายแท็กมา
รับมือสองไหมพี่แจ็คที่ร้านลุงหนอ ถ้ามี
เนาะ
นะ
ว่าไง
ลองดูเป็นไอเดีย
<laughs>
ลุงหนอกันเองแล้วแต่เอาสะดวกนะครับเพราะว่าจริงๆตรงนี้บางทีกระเป๋าพวกนี้ก็มันก็เหมือนกับพวก Bingham Domke นะคือเขาก็
ใช่ใช่
มีขายมือสองที่อีลุงตุงนางเลยนะพี่ไล่ซื้อกันนะถึงราคาโอเคยอมรับราคาสูงหน่อยแต่สุดท้ายมันก็อย่างว่ากระเป๋าอันนี้ผลิตที่ไหนนะฮะ
ถูกถูก ใช่
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์นะ พวกนี้นะครับเอาละครับเพื่อนๆก็ insert ที่ร้านลุงหนอมีหลายรูปแบบหลายสีหลายไซส์หลายสไตล์วันนี้เอายี่ห้อนี้มาเปรียบเทียบเฉยๆนะช็อปลุงหนอไม่ได้จำหน่าย Freitag นะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็เอามาลองเปรียบเทียบดูด้วยกันนะครับ
ก็คือพูดง่ายๆมีกระเป๋าแบบไหนเอามาลองเทียบดูว่าใส่ insert ได้หรือเปล่า
ถือมา ดีกว่าดีกว่ากลัวเอาไปเดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็นมาเสียเวลาพี่
อะไรอย่างนี้ ใช่ใช่
เอามานั่นดีกว่านะครับเอาละครับวันนี้แค่นี้เนาะพี่นะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีเนาะเพราะว่าก็โดนกระเป๋ากันไปหลายใบแล้ว
เนาะ ทั่วหน้าแล้ว
ทั่วหน้าทั่วหน้า
<laughs> ได้เลยครับ
ที่ไหนนะร้านลุงหนอชั้นสาม
ชั้น3ครับฟอร์จูนพระราม9นะยังไง
ชั้นสามฟอร์จูน ฝั่งโรงแรม
ฝั่งโรงแรมนะครับอยู่กลางตึกพอดีนะก็เอาแค่นี้ก่อนพี่ขอบคุณมากเลยวันนี้และไงโอกาสหน้าเดี๋ยว จัดกันสักคลิปหนึ่งพี่
เนาะ
มีอะไรแปลกๆแผลงๆมานี่แหละ
ใครโดนอะไรมาก็มาแชร์กันใช่ไหม
มาแชร์กันนะครับได้เลยครับโอเคขอบคุณมากพี่แจ็คพี่ตั๊กขอบคุณครับครับเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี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 ครับ